สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโปรเจกต์อย่างไรไม่ให้แสดง Logo นะครับไม่ให้แสดง Logo ของโปรแกรม Construct ทู นะครับตอนที่เรารันครั้งแรกขึ้นมานะครับ หรือว่าเราอยากให้แสดงเป็นรูปแบบอื่นตามที่เราต้องการไปทำตรงไหนทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงค่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูค่าดั้งเดิมของโปรแกรมก่อนนะครับ เวลาเราสร้างโปรเจกต์ทุกครั้งถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาทุกครั้งนะครับอ่า run layout ขึ้นมานะครับ เนี่ยเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือมี Logo แล้วก็มีคำว่า Construct ทู แล้วก็ชื่อเว็บเขานะครับ แล้วค่อยจะเปิดงานของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้คลิกไปที่โปรเจกต์ตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครยังไม่ตั้งชื่อโปรเจกต์ตรงนี้ก็จะขึ้นชื่อว่า new project นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนแถบด้านซ้ายนี้ลงมาล่างสุดเลยนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า loader style นะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะครับสไตล์ที่เรากำลังเลือกอยู่ในขณะนี้ เราเรียกว่า Construct ทู splash นะครับ ที่โชว์เมื่อสักครู่นี้เราเรียกว่า Construct ทู splash นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นให้เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับอ่าแบบที่หนึ่ง progress bar and logo นะครับ เราคลิกลงไป จากนั้นมารันทดสอบกันดูครับว่า progress bar and logo จะหน้าตาเป็นอย่างไรอ่าคลิกครับอ่านี่คือลักษณะ progress bar ข้างล่างแล้วก็ Logo ด้านบนนะครับ เวลาปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะครับอ่ามาเลือกแบบที่สองโดยนะครับ progress bar only นะครับ มีแต่ progress bar อย่างเดียวไม่มี Logo ด้วยนะครับอ้าว run layout ดูนะครับอ่าเมื่อ run layout เราจะเห็นเฉพาะแถบนี้เท่านั้นอย่างเดียวนะครับ จะไม่เห็น Logo นะครับ นั่นคือแบบที่สองนะครับ ถ้าต้องการแบบที่สามนะครับคลิกแล้วก็มาเลือก percentage แล้วก็ text นะครับ ให้มันโชว์ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เราก็ run layout ทดสอบดูครับอ่ามันก็จะโชว์เฉพาะตัวเลขเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ในการรันขึ้นมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็แบบที่ สี่ ก็คือแบบ default ที่เราทำครั้งแรกแล้วนะครับ หรือว่าโปรแกรมตั้งให้ครั้งแรกนะครับ เวลาเราใช้ก็คือ Construct ทู splash นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เขาไม่แนะนำให้ใช้นะครับ คือมันจะไม่ปรากฏอะไรเลยนะครับ เขาไม่แนะนำให้ใช้ not recommend นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับอยากให้ทำเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ เช่นมี Logo ของเราไปด้วยนะครับ เวลาเรารันแล้วขึ้นมาทำได้ไหมนะครับ ถ้าอยากทำแบบนั้นนะครับ เราควรจะเลือกตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ progress bar and logo นะครับ คลิกตรงนี้ลงไปนะครับ ทีนี้ถ้าเรารันอ่ะก่อนที่เราจะไปใส่อะไรอีก เราลองรันดูก่อนนะครับอ่ะมันก็เป็น Logo ของเขาเนี่ยนะครับทำอย่างไรจะเป็น Logo ของเรานะครับอ่ะเราจะไปเปลี่ยนตรงไหนนะครับ สังเกตด้านขวามือครับทีนี้วิธีเปลี่ยนนะครับอ่าเราจะเห็นโฟลเดอร์ชื่อว่าไฟล์ไอคอนนะครับ ให้คลิกลงไปตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ ตรงไอคอน แล้วเราจะเห็นคำว่าไอคอนไอคอนไอคอนต่างๆนะครับ และจะเห็นนะครับชื่อว่า loading logo พี เอ็น จี นะครับ หมายความว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาดูก่อนก็ได้นะครับ ดับเบิลคลิกครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างภาพ Logo พี เอ็น จี ที่มันแสดงตอนที่เราเลือก progress bar and logo นะครับ ถ้าเราอยากให้มันแสดงเป็น Logo ของเรา เราก็ต้องไปออกแบบ Logo ของเรานะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ชื่อว่า loading logo png ตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ตั้งชื่อตามนี้ก็ต้องใช้วิธีดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ไปโหลดเอานะครับ มาแทนที่ก็ได้นะครับอ่าโหลดนะครับ ภาพที่ได้นั้นจะต้องเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ด้วยนะครับอ่าผมจะเอาภาพนี้นะครับ เป็น Logo เนี่ยภาพนี้เข้ามาทดแทนภาพเดิมนะครับอ่าทีนี้จะลองรันทดสอบดูนะครับ run layout ครับอ่าเมื่อ run layout เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ มันจะเป็น progress bar นะครับ ก็คือเป็นแท่งเลื่อนแล้วก็เป็น Logo ของเราก่อนที่จะเปิด Construct ทู ขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือแก้ไขตั้งค่านะครับ ในการโหลดครั้งแรกของ Construct ทู ให้เป็นในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ หรือว่าให้เป็นในรูปแบบที่เราอยากจะแก้ไขเองนั่นเองนะครับ ไปลองทำกันดูเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ